สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เอ่อ ผมอยู่ใน map นี้นะครับ อ่าขึ้นรูปแป๊บ อย่าเพิ่งตายเด้อนะ อย่าเพิ่งตายเด้อ เนี่ย map นี้เลยนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะผ่านหูผ่านตามมาบ้างนะครับสำหรับ map นี้ อุ้ย หน้าจอสั่น มันมา ผมว่าผมโดนว่ะ <laughs> จำอ้าวเลยพ่อหนุ่มจำอ้าวเลย ยัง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 ไม่โดนนะครับ ยังไม่โดน ยังอยู่ดีสบายดี คอนเซปต์ของ map นี้ก็คือ หนีเท่านั้นนะครับ หนี หนีทุกวิถีทาง แล้วเพื่อนไปไหนหมดนี่ โอ้อยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ map นี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ด่านนี้นะไม่เคยเล่นเลย ปกติจะวิ่งแบบเออลานกว้างๆนะ อันนี้คือแบบ มันวิ่งติดไปหมดเลยสวัสดีเพื่อน ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ผมไม่เคยชนะเลยนะ ตายตลอดเลย แล้วมันต้องทำอะไรนี่ มันต้องเก็บอะไรปะคือแบบ มาวิ่งแว่งๆอย่างนี้เลยฮะ อยู่กับเพื่อนดีกว่านะครับ หน้าจอสั่น จุก จุกโอ้อุ๊ยอันนี้คืออะไรอะชนะหรืออะไร อันนี้คือชนะแล้วใช่ไหมอ่าโอเค ชนะหรือแพ้ <laughs> อ๋อ ด่านนี้ด่านแรกที่ผมเคยเล่นเลยนี่ ที่มันกว้างๆนะครับ โอเค เออ จุกแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับ จุกยาวๆ แล้วก็แบบตายโคตรไว โอ้โห ผมว่าดูจากซองละ ไม่น่าจะปลอดภัยไว้ด้านบนอ่ะ เฮ้ยมันตามใครวะน่ะ วิ่งให้ทั่วเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ของเล่นเหรอเพื่อน โอ้โห อยู่ได้คนไหนปะมันปลอดภัยไหมนี่เพื่อนโหล <laughs> มันปลอดภัยจริงๆใช่ไหม ช่วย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  โอ้โห ช่วยไม่ได้ละ ช่วยไม่ได้ละ ตามคนอื่นเลยไอ้หนุ่ม อย่ามาแถวนี้ อย่ามาแถวนี้ ช่วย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  วิ่งวิ่งวิ่ง ให้ไวเลย ไวกว่านี้อีก โอ้โหดักหน้าโอ้โหโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย นะฮะ กระเพกกระเพกเลย <laughs> ทานเหมือนมา เร็วมา เอา อันนี้คือ หมดเวลา ตาย หรือว่าอะไรยังไง เล่นไปงงไปนะครับ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยเกือบตายทั้งฝูงนะครับเกือบตายยกแก๊ง ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ อย่าได้แต่มอง โทษครับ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  ขอโทษเลยนะขอโทษเลยนะ โอ้ ขอโทษได้ปะล่ะ ขอโทษได้ปะล่ะ รีบรีบเลย ให้ไวเลย อย่าอย่าพึ่งลุกพึ่งลุกอย่า โอ้ พึ่งลุกก็บอกว่าพึ่งลุก อ่าไปอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้โหเออแบกไปเลยเพื่อนแบกไปเลย โอ้แบกมาตายไปอีก ไอ้หมอนี่มันเฝ้าว่ะ มันเป็นระบบเกมมันเป็น เอ็น พี ซี หรือมันเป็นคนนี่ เออแบกแบกแบกนะ <laughs> อย่าพาไปตายเด้อ อ่ะได้ละตรงนี้ได้ละชุบเลยชุบเลยชุบเลยนะชุบเลยชุบเลย เร็ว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  แจ๋ว แล้วถ้าเรามาแคมป์ตรงนี้ มันตามมาปะคือแบบแคมป์ยาวๆเลยไง ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปมั่วนะครับคือแบบแคมป์ไง ได้ปะนี่ไง บี หนึ่ง เราคิดเหมือนกันใช่ปะ เราคิดเหมือนกันใช่ปะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพามาทางนี้เด้อ ดูจะซองหลา <laughs> ดูจะทรงหลา <laughs> โอ้โห ไม่น่าจะรอดว่ะเอ้ยมันอย่าบอกนะไล่ผมอ่ะ โอ้หน้าจอสั่นไม่พักเลยว่ะ จุกไปดิ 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 โอเค โอเคอันนี้คือน่าจะรอดนะครับ เอาจบแล้วเหรอ ยังมีอีกเหรอ มันมีกี่รอบนี่ทั้งหมด special round ห้ามกระโดด อ่าฮะ อ่าฮะ แย่ละ แย่ละ จุกลำบากกว่าเดิมแบบชัวร์ๆเออสนุกกันไปนะ ดีด้ากันไปผมบอกเลย เฮ้ยทำไมเพื่อนกระโดดได้อะเมื่อกี้ หรือผมตาลาย ไม่อยู่ละ นี่หน้าจอสั้น มันมาชัวร์ นะไอ้ใส่แว่นเนี่ย ปลอดภัยยังปลอดภัยดีอยู่ ไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้าโอ้เลี้ยวเลี้ยว จุกจุกจุก อ๋อขาขาดเลย ขาขาดเลย
Hold up.
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ โอ้โหไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย อ๋อ อ๋ออย่าอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าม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 านุ่มนุ่ม โอ้โหเฝ้าจัด โอ้โห ไม่มีใครแบกผมเลยเออ ไอ้หนุ่มโอเค จำอ้าวเลยเพื่อน จำอ้าวเลยไม่ต้องมองหลังนะจำอ้าวเลย <laughs> โอ้โห มารับไปหน่อยดิ โอ้มารับไปหน่อย โอ้ตามไม่พักกว่า อุ้ย What the fuck โอเค โอเค มันอยู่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  ระวังรถด้วยเด้อนะ เดี๋ยวก็ชนไซแตก <laughs> แปลงร่างเป็นกระบองเพชรนะครับ <laughs> เพื่อนสีเขียวพอดีเลย นะ อย่าอย่าอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้นะ บ้านหลังนี้มีคนอยู่แล้วนะครับอย่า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 นะอย่ามาหลายคน โอ้ โอ้ ติด โอเคปลอดภัยเลี้ยวได้นะครับ อันเนียนอยู่ตรงนี้เนียนอยู่ เฮ้ยทำไมมันนิ่งเลยอะ นะนะทำไมมันนิ่งเลยอะ ผมว่าผม เอ่อย้ายที่ดีกว่านะครับ <laughs> โอเค โอเค อันนี้คือ รอบสุดท้ายหรือยัง ยังเออ มันมีกี่รอบนี่ อ๋อโอเคจบแล้วนะครับ สำหรับแมปนี้นะครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับวิ่งแบบงงๆ ใครที่แบบพอที่จะรู้นะครับว่ามันเล่นยังไงแบบ นะอธิบายหน่อย คือผมงงจัดผมบอกเลยวิ่งมั่วๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย